ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจทรวงอกและการหายใจนะคะ ดิฉันชื่อ นางสาว pimpannarai sodaram นักศึกษาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่ประไพ เตาอีง่อง
ค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อหาความผิดปกติของทรวงอกและการหายใจนะคะ การตรวจระบบทางเดินหายใจนะคะ เราจะเราจะใช้การดูคลำเคาะฟังนะคะ คุณแม่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วมีอาการมีไข้ไหมคะ
อืม
ไม่มีน้ำมูกใช่ไหมคะ
บ่มีบ่มีบ่มี
ค่ะ ไปเราจะเป็นการตรวจหลอดลมนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยเงยหน้าขึ้นข้างบนนะคะ ค่ะ หลอดลมของผู้ป่วยอยู่ในลักษณะที่ตรงมีความปกติดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจทรวงอกนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกนะคะ เพื่อดูการยกระดับของทรวงอก ค่ะ จากการตรวจนะคะ ทรวงอกมีการยกระดับตามความหายใจ ถือว่ามีความปกติดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำการสั่นสะเทือนนะคะ ฟังเสียงสะท้อน เราจะให้ผู้ป่วยนับหนึ่ง สอง สามนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ มีเสียงสะท้อนที่ปกติดีนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการฟังนะคะ เราจะฟังเสียงก้องของเสียงนะคะ คือเสียงที่พูดออกมาจากลำคอ เราจะให้ผู้ป่วยนับหนึ่งถึงสามหรือหนึ่งถึงสิบก็ได้ค่ะ
นับเรียนเอาจ้ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการฟังตามตำแหน่งต่างๆนะคะ เพื่อหาเสียงผิดปกตินะคะ เราก็จะมาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ค่ะ จากการฟังเสียง การหายใจของคุณแม่นะคะ ไม่มีเสียงวีด นะคะ แล้วก็ถือว่าการหายใจปกติดีค่ะ ค่ะ จากการตรวจปอดจากด้านหลังของคุณแม่ไม่มีเสียงวีดนะคะ ถือว่ามีเสียงที่ปกติดีค่ะ ค่ะ สำหรับการตรวจวันนี้ขอขอบคุณค่ะ